สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะจ้า สวัสดี FC ทุกๆท่านนะจ้า มื้อนี้ก็ออกมาเก็บพริกอีกแล้วเด้อจ้า ออกมาหย่อนเนาะ ยังบ่ทันได้แล้วเด้อจ้า มื้อนี้ มื้อนี้ก็หนาวหนาวเด้อจ้า มื้อนี้ออกมาเก็บพริก มาเก็บพริกกับแก๊งนางฟ้า แล้วแก๊งนางฟ้าก็นั่งอยู่พุ้นเนาะจ้าเนาะ ก็บางต้น บางต้นก็จะแดงแดงจั่งซี้เนาะจ้า ก็มาลงบรรยากาศให้เบิ่งนะจ้า ก็จัก อากาศเย็นเด้อจ้า มื้อนี้อากาศเย็น มาถ่ายบรรยากาศสวนพริกให้เบิ่ง พริกหลงฤดูเด้อจ้าเนาะ หลงฤดูฝน พริกตั้งแต่เดือนกันยาเด้อจ้า มันกั้นฝนเนาะ มันก็เลยเพิ่งจะเป็นหน่วยเป็นหยังจั่งซี้นะจ้ะ มาลงบรรยากาศให้เบิ่งนะจ้ะ ว่าอากาศมันก็หนาวๆแล้วเนาะจ้ะ อากาศเย็น อากาศหนาวแล้ว ก็มาเล็มนะจ๊ะ มาเล็ม ก็มาเล็มเอาเนาะ อ๋อ อย่าว่ามาเล็มเนาะจ้ะ มาหย่อน มาหย่อนนะจ๊ะ ออกมาเบิ่งบักพริก มาหย่อน พริกก็บ่ค่อยเท่าใดดอกจ้ะ พริกมันนี่มาตั้งแต่หน้าฝนพู้นเนาะจ้ะเนาะ บ่ค่อยจะงามพอสมเท่าใด <laughs> เพราะว่าพริกกั้นฝนมา ก็มาบำรุงเอา ดูแลเอานะจ๊ะ ก็เริ่มจะดีขึ้นหลายอยู่เนาะ หน่วยเขา ต้นนี้เนาะ ต้นนี้หน่วยใหญ่ใหญ่ นี่จ้ะ ดูแลเอานะคะ มาบำรุงเอานะจ๊ะเนาะ เก็บมื้อนั้นก็ขยับขึ้นมาแล้วนะจ๊ะเนาะ เก็บมื้อนั้นก็ขยับขึ้นมาแล้ว 40 บาท หน้าสวน 40 บาทแล้วจ้ะ ปีใหม่นี่ ปีใหม่ก็คิดว่าน่าจะขึ้นหลายกว่านี้อยู่เด้อจ้ะ แม่ค้าเพิ่นมารับเพิ่นก็ว่า มีแนวโน้มไปทางที่ดีเด้อจ้ะ พริกนะ มีแนวโน้มไปทางที่ดี ที่ดีในที่นี้ก็คือ มีแนวโน้มว่าจะขึ้นเนาะ เฮาก็รอ คันดูแลได้รักษาได้นะจ๊ะ พวกนี้ เฮารอให้มันแดงเนาะ และรอให้มันแดงมันโคบ น่าจะซบปีใหม่พอดีล่ะเนาะ คันสมมุติว่าเขาแดงจั่งซี้นะจ๊ะ ต้นนี้นะ หย่อนลงไปหน่อยเนาะ บรรยากาศในสวนพริกจ้ะ ปีนี้ข่อยก็บ่ได้ออกจากสวนพริกเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยก็จั่งใช้ชีวิตวนเวียนอยู่แต่ในสวนพริกนี่ล่ะ ปีหน้าก็จักสิได้เฮ็ดให้เบิ่งบ่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็อยากปลูกอยู่เด้พริกฝน 2023 ต้นนี้ ต้นนี้เอนลงจนว่าเนาะ ก็รอ คือรอให้เพิ่นแดงล่ะเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็บำรุงหน่วยเอา รอให้เพิ่นแดงเนาะ จั่งสิได้หลายเนาะ ราคาก็เริ่มขยับขึ้น หน้าสวนก็ 40 บาทเนาะจ้ะ หน้าสวน 40 บาท คันบ่มีพายุฝนเข้ามาอีกก็เป็นตาได้อยู่จ้ะ คันบ่มีพายุฝนเข้ามาอีกเนาะ คันพายุฝนเข้ามานี่ ก็รอลุ้นล่ะจ้ะ <laughs> ช่วงนี้ก็เริ่มขายปุ๋ยขายยาดีแล้ว เฮียเพิ่นก็แม่นบ่ค่อยมีเวลาออกมาบำรุงฉีดยาเท่าใดอยู่จ้ะ เริ่มแดงแล้วเนาะ เริ่มแดงหลายละ ว่านี่ ต้นนี้ก็แดง แดงหลายอยู่ ช่วงนี้ก็เริ่มแดงแล้วจ้ะเนาะ เนี่ยค่ะ ก็มีต้นน้อยต้นใหญ่นะจ๊ะ แล้วก็เจอพายุฝนมาหลาย ถ่ายรวมๆ ให้เบิ่ง พวกที่แดงก็สิประมาณนี้นะจ๊ะ ก็สิเป็นหน่วยงามหน่วยหยัง ที่ว่ามาหย่อนเอาก็หย่อนประมาณนี้แหละเด้อจ้ะ แล้วมาส่งบรรยากาศให้ได้เบิ่งไปนำกันเนาะ จ้ะ ใช้ได้อยู่เด้อจ้ะ พันธุ์นี้เนาะ เพียงแต่ว่าเขาผ่านฤดูฝน ผ่านพายุมาหลาย หลายฝนหลายน้ำ ใหญ่ได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ทำเต็มที่แล้ว ทำเต็มที่แล้วนะคะ มื้อนั้นเก็บบ่แล้วนะจ๊ะ มื้อวานก็วันพระบ่ได้ออกมา เก็บบ่แล้ว มื้อวานวันพระบ่ได้ออกมา มื้อนี้ก็เลยจะมาเก็บให้มันแล้วเนาะ หย่อนให้มันแล้วกันจ้ะ แล้วเบิ่งต้นนี้เด้อจ้ะ บ่ได้มัดเพิ่นนะจ้ะ ต้นนี้นะ เพิ่นเอนลงเนาะ คันล้มลง หน่วยเบิ่งหน่วยเพิ่น หน่วยงามใช้ได้อยู่นะจ๊ะเนาะ สักเสาไว้อย่างดี แต่ว่าเอาขึ้นบ่ได้แล้วเนาะจ้ะ ดินแข็งแล้วเนาะ ต้นนี้เนาะ ล้มเอน ล้มมันเอนลง บ่ได้มัดจ้ะ ต้นนี้ นี่ก็บ่ได้มัดคือกันเนาะ นี่ก็บ่ได้มัดขึ้นนะจ๊ะเนาะ เบิ่งจ้ะ เบิ่งหน่วยเพิ่นเนาะ เบิ่งต้นนี้ จ้ะ ต้นนี้ไม่ล้มนะ ต้นนี้บ่ได้มัดแต่ก็บ่ล้มจ้ะ อ่ะ ก็มาลงบรรยากาศให้ได้ชมกันนะจ๊ะเนาะ ว่าปีนี้เบิดปีก็อยู่ในสวนบักพริกแล้วจ้ะ ปีหน้าอาจจะอยู่ในสวนอ้อยเด้อจ้ะ ปีหน้าจะเช่าเพิ่นแล้วนะจ๊ะ 10 ไร่ 10 กว่าไร่ ปลูกอ้อยเด้อจ้ะ เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ ว่าปลูกจั่งใดแล้วสิพยายามเฮ็ดให้ได้ไร่หนึ่งนี่ พยายามเฮ็ดให้ได้หลายๆ ตันนะจ๊ะเนาะ จั่งใดก็ฝากขอบคุณ FC เด้อจ้า ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะจ๊ะ ที่เข้ามากดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้นะจ๊ะ เข้ามาคอมเมนต์ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ถ้าส่วนมากจะบ่ค่อยมีเวลาเข้ามาตอบคอมเมนต์ ก็ขอโทษขออภัย FC หลายๆ เด้อจ้า เพราะว่าลงถ่ายคลิปแล้วก็ลง ลงแล้วก็บ่ค่อยได้จับมือถือนะจ๊ะ ส่วนมากก็ทำงาน ผ่านๆ ไป ผ่านไปก็บ่ได้เข้าไป โดนๆ ที่เข้ามาตอบคอมเมนต์ โดนๆ ก็สิเข้ามาตอบคอมเมนต์นะจ๊ะ ก็คันตอบช้าก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะ แต่ก็สิพยายามลงคลิป คลิปนี่ล่ะจ้ะ คลิปทำงานทำการ คลิปที่ว่าปลูกอันใดได้ราคาดี ปลูกช่วงใดราคาดี ให้ได้เบิ่ง ให้ได้ชม ให้ได้ติดตามนะจ๊ะ จะได้ทำมาหากินได้นะจ๊ะ ว่าปลูกช่วงใดช่วงใดจั่งใดนะจ๊ะ มีอันใดก็สิลงให้ได้ชมกันเรื่อยๆ นะจ๊ะเนาะ จั่งใดก็จากลากันด้วยภาพสวยๆ ของน้องพริกนะจ๊ะเนาะ เจอกัน EP หน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า